ค่ะ
สมุนไพรที่เขาปลูกเองทางหลังบ้านของเขา
ค่ะ
แล้วก็ตัวดังของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว น้ำพริกปลาหมึก
ครับ
ซึ่งน้ำพริกปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกของเขาเนี่ยเขาก็ตากเองทำเองทุกๆอย่าง
อืม
ฮะ
อืม
ซึ่งถ้าพูดตรงๆก็คือรสชาติมันเนี่ยนัวมากเวลาทาน
อ่ะนัวมากจริงไหมเดี๋ยวหนูมีคนอยากจะให้
อ่ะ ลอง
ใครจะชิม
ชิม
ใคร
อาจารย์ยิ่งศักดิ์กับพี่
มาลองชิม
เดี๋ยวสิ
นุ่นจะ
มาเลยครับ
โอ้ย
เข้ามาชิมกับเราด้วยจะได้ดูกันว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
ช่วยได้ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหอาจารย์
จะมาพูดกันอย่างนี้ได้
ฮะ เอาละฮะเดี๋ยวฮะ
มาค่ะอยู่กับกิฟได้เลยค่ะอยู่ทางนี้ได้นะคะ
น้ำพริกนี้จะอยู่หรือจะไปนะฮะจะตายหรือจะรอด
มาค่ะอยู่ทางนี้ได้เลยค่ะ
ช่วยเขาอยู่นะอาจารย์
ขึ้นอยู่กับลิ้นแหลม
เชิญเลยค่ะอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ
ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่แล้วคุณ
น่ากลัวมากเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เข้ามาเนี่ย
อันไหนปลาหมึก อันไหนคะที่
นะ
จะขายตัวไหนฮะที่จะ
บอกว่าขายที่ขาย
เอาตัวไหน
ช่วยเขา
เอาน้ำพริกตาแดงนะฮะ
โอ้นี่แกะสดๆให้อาจารย์เลยนะครับ
แดง เออ
แกะสดๆเลยนะ
เออ
นี่สดเลยนะ
เปิ้ล
อันนี้คุณหุยครับคุณนกครับ
ครับ
สั่งซื้อได้ที่ไหนระหว่างแกะพูดไป
สั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็
ครับ
ครับสั่งซื้อได้ที่โทรไปที่เบอร์
ใช่ไหมอัน
061 ครับ 461
ค่ะ
นี้ใช่เหรออันนี้อะไร
9797 ได้เลยนะครับก็ ติดต่อคุณดาวได้เลยครับแล้วก็หรือว่าทางไลน์ก็จะเป็นไลน์น้ำพริกชดานะครับ
ครับ
อ้าว
NAMPRIKCHADA ครับน้ำพริกชดา
น้ำพริกชดานะต้องขอบอกเลยว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คือช่วยสนับสนุน ไม่ใช่แหละทุกคนมีกิจการของตัวเองไม่เกี่ยวกับน้ำพริกนี่เลย
ฮะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ฉันก็ไม่ใช่เจ้าของ ฉันก็ไม่ใช่เจ้าของแต่ช่วยเขาชิม
ช่วยเขาขายช่วย
ฮะ
คุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับรสชาติเป็นยังไงครับ
แต่คุณพระคุณเจ้า
โอ้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ตายเอาจริง
เอาส่งเสริมธุรกิจของชาวบ้าน
โอ เคโอเค
ฮะ
อาจารย์ครับรสชาติเป็นยังไงครับ
โอ้ตายแล้ว
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้
กิน ชิม
อร่อยอร่อยค่ะใช้ได้อะไรหอมมากหอม
อร่อยนะ คุณนุ่นถามนุ่นดีกว่า
ค่ะ
ครับ
คือปลาเนี่ยนะคะ ถ้าที่เห็นนี่ดูสิเป็นตัวเลยอะ คือไม่ใช่ว่ามาปั่นอะไรให้ดูแบบว่าน้อยๆนะ
ใช่ ฮะ
นี่คุณภาพแค่ปลานี่ก็คือเจ๋งแล้วอะ แล้วรสชาติจริงๆก็คือน้ำพริกเลยคือเผ็ดเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าเราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นสต็อกนะเขาเรียกเราทำ
เขาทำเป็น made to order เลยก็คือ
Made to order เลยครับ
ใช่
ว่าเวลาสั่งเข้ามาปุ๊บแล้วเขาถึงจะค่อยๆทำ
เพราะฉะนั้นนะเรารับตัวแทน
ครับ
ใครที่มารับเหมาเยอะๆเอาไปขายให้ทั่วประเทศเลยเท่ากับจะช่วยชาวบ้าน
อืม
ครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อร่อย
เพราะฉะนั้น DF ของเรานะฮะมีกิจการช่วยชาวบ้านกาญจนบุรีมีอีกหลายสินค้าที่เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาที่นี่ด้วยนะฮะ
ครับ วันนี้เป็นเรื่องของน้ำพริกชดานะฮะดังนั้นบอกทุกคนว่าคุณสามารถที่จะร่วมนะฮะอุดหนุนพวกเขาได้นะครับผ่านทางช่องทางนี้หมายเลขโทรศัพท์โทรเลยครับ061
ค่ะ
061 461 9797 นะครับ Line น้ำพริกชดา NAMPR